บรรยากาศ โอ้ ข้าวกำลังงามครับ ว่าผู้ใดมาตัดหญ้าเนาะ ข้างทาง เอาต่อมาใส่เบ็ดติน้องนี่นะ โย่ คลองน้ำครับ ห้วยห้วย <laughs> เอ้า
เออหญ้าแม่แล้วบอกเลย
หยัง
หญ้าข้างคลอง
เลยไปเลย
เรื่องข้างคลองเฮ็ดแปลนเบิดอ่ะพากันใส่เบ็ดอ่ะ
โอ้ย มันขึ้นมันลงยาก นี่ครับ อาสิมาใส่น้ำห้วยนี่ครับ ไป หาอยู่หากิน อีสานบ้านเรา บอกเขาว่าทางไปนะ เออ แนวแนว เออ ระหว่างการเดินทางก็สิมีอุปสรรคแน่เนาะครับ ทางก็บ่ดี สมพอเขาเอิ้นทางไปนานั่นล่ะ นี่ เห็ดเซาออกแล้วบ่ เห็ดผึ้งขมแหม อ่า บ่ตรงด่างบ่น้อ
ของน้ำเห็นบอกมาอยู่ตรงเลย
นี่บ่ เออ หม้องเขาน้ำท่วมว่าหั้นน่ะ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ อื้อ หลุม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  อื้อ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ใช่หมดได้หน่อยเนาะ
น้ำเลิกด้วยนี่ ไม้ไผ่ไหม ตัดให้อีกสองลำนี่เป็น เอามีดมาไว้นี่
ที่ในบ่อรถ เจ้าใช้ทั้งไหน พอดีแหละข่อยลงหันข่อยใส่ขึ้นพุ่น
ไม้ไผ่ผู้ใดเนี่ยเลิน
ข่อยพง
เพิ่นติ ตัดไปเฮ็ดแนวเขียนอูไหม
ว่าดีใส่นี่มันก็ งามไหมไหม
แพไทบ้าน ใส่ถังสองใบ กับไม้ไผ่สามอัน
หลักแรกคือแรกรัก
โอ้ไม้ไผ่ไหม ไม้ไผ่ไง อยู่บ้านอากาศร้อนพี่น้อง
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำดีกว่า ลึกประมาณ สี่เมตรได้ปะ
หืม
น้ำ <coughs> หากินคนละทางครับ ไปในรอด ไปเยี่ยมดาง จะไปทางไหนไปทางพุ่นเด้อ เขมรมันมานกลางซอยบ่ได้ซอยเล่นติ
มันมาก็อยู่มาเห็นหนัง มันก็มา ซื้อๆนี่แหล้วแค่มันมา อันนั้นเล่นใส่อ่ะ
แต่ว่าปลามีตัวงามๆนี่เนาะ ดุกดิก พุ่นครับ ห้วยยาวไปพุ่น ทางนี้ก็เป็นน้ำท่วมเขาครับ อยู่คา หาอยู่หากินไป พุ่นปลาบ่อนครับนี่ อู้ปลาอยู่ในอันนี่หลายคักวะ เห็นไหมปลาหยาไหม ออกแล้วครับออกจากฝั่งแล้ว
โอ้กระขาด
ขาดแล้วติ
ขาดนะ
ถืกอิหยังอะ
ฟ้านี่นะ
มีหลักเก่าอยู่บ่
ว้า หนักไม่ล้วนๆ
มัดใส่กอหญ้า <laughs>
ฮะ หนักไม่ล้วนๆ
ใส่โฟมพร้อมติ ไปไป แต่ใส่เบ็ดดีแท้แต่ว่าคลองลึกว่ะ ขึ้นลงยากลำบาก ฮั้วผู้ใดวะเนี่ยนี่ ฮั้วผู้ใดนี่
ไหน
นี่ ฮั้วลวดหนาม บ่ ทางพู้นมีป่าบัวน้ำก็ท่วมเข้าคือกันครับ อ่าเก็บบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง